สวัสดีค่ะพี่น้อง เจอกันอีกแล้วค่ะในช่อง Lemon tree234 ฝากพี่น้องกดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้จะพาพี่น้องมากินต้มยำปลาทูสดเด้อจ้า แซ่บๆ ซดน้ำฮ้อนๆ จ้าพี่น้อง มาดูขั้นตอนการทำเลยจ้า เฮาไปซื้อปลาทูมาจากตลาดสดๆ เนาะ เฮาก็มาล้างทำความสะอาดจ้า ทีนี้ก็มาเตรียมเครื่องต้มยำ ก็มีใบบักหูด ต้นหอม ผักชีใบเลื่อย ผักชีไทย ข่า ตะไคร้จ้า อันนี้รากผักชี แล้วก็บักขามเปียกจ้า มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ซอย กระเทียมทุบ แล้วก็คนอร์จ้า คนอร์ก้อนเนาะ สุกก่อนจ้า น้ำปลาประมาณ 3 ช้อน เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย เฮาก็มาเตรียมต้มเลยจ้า ตั้งน้ำให้ร้อนเนาะ ใส่เกลือลงไปจ้า 1 ช้อน ช้อนชาช้อนน้อยเนาะ แล้วก็ใส่ซุปก้อนคนอร์ลงไป 1 ก้อนจ้า หลังจากนั้นเฮาก็ใส่ข่า เนี่ยจ้า ข่า รากผักชีใส่ลงไปจ้า ตะไคร้ ใบมะกรูดจ้า ใส่ลงไปทุกอย่างเลยจ้า มะขามเปียกก็ใส่ลงไป กระเทียมทุบจ้า แล้วก็หอมใหญ่จ้า ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า ช่อง Lemon tree234 หลังจากนั้นเฮาก็ใส่บักเขือเทศลงไปจ้า แต่งสีแล้วก็เพิ่มรสชาติจ้า เฮาก็รอจนน้ำร้อนนะจ้า เพื่อนๆ ผู้ใดชอบกินเมนูนี้แน่นอนจ้า ซดน้ำร้อนๆ แซ่บๆ เลยจ้า ใส่น้ำปลาลงไปจ้า น้ำปลาประมาณ 3 ช้อน เนี่ยจ้า พอน้ำร้อน น้ำร้อน น้ำเดือดแล้ว เฮาก็ใส่ปลาทูเฮาลงไปเลยจ้า ปลาทูสดมื้อนี้จะใส่ไปทั้งหมดสี่ตัวเด้อจ้าพี่น้อง เมนูนี้ชอบหลายจ้า เพราะว่าได้ซดน้ำเนาะ ซดน้ำมันร้อน เฮาก็บ่ต้องคนดอกจ้า เฮาก็ปิดฝาไว้ ในช่วงปิดฝา เฮาก็ไปเก็บใบกะเพราอยู่สวนจ้า ใบกะเพราปลูกไว้บ่หลายต้นจ้า ประมาณห้าหกต้นนี่ล่ะจ้า แต่ว่าก็เก็บกินได้ตลอดเนาะ เฮาต้องใส่ใบกะเพราจะเพิ่มความหอมจ้า เพิ่มความหอม เพิ่มรสชาติ เนี่ย น้ำเดือดสุกแล้วจ้า แป๊บเดียว ปลาทูบ่ได้ต้มนานเลยจ้า ต้มแป๊บเดียว ใส่ใบกะเพราลงไปเลยจ้า ใส่ต้นหอม ผักชีใบเลื่อย ผักชีไทยลงไปจ้า ชิมรสชาติเบิ่งเด้อจ้า เพิ่มรสชาติได้ตามใจชอบเลย มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ นำกัน เมนูมื้อนี้ มื้อนี้บ่ใส่บักพริกเด้อจ้า แต่ว่าจะเฮ็ดพริกน้ำปลาไว้กินแยกต่างหากนะ แต่ว่าผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่บักพริกลงไปจ้า ตำบักพริกลงไปนำเนาะ อันนี้ก็ชอบเผ็ดอยู่จ้า แต่ว่าก็เฮ็ดเพื่อคนข้างๆ กินนำกันเนาะจ้า ก็เฮ็ดเพื่อแฟนเพิ่นกิน เพิ่นบ่กินเผ็ดหั้นนะ ก็เลยเฮ็ดพริกน้ำปลาเอาจ้า เฮาก็ปรับเปลี่ยนเอาเนาะจ้า เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้าพี่น้อง ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟฮ้อนๆ เลยจ้า พี่น้องได้หยังกินข้าวกันเนาะจ้ามื้อนี้ เมนูต้มยำปลาทูสดมื้อนี้เฮาก็เสร็จเรียบร้อยจ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง มาซดน้ำฮ้อนๆ ลองคอนำกันจ้า แซ่บๆ หอมๆ จ้า กลิ่นโชยเลยจ้า พี่น้องได้กินบ่จ้า ทางพุ้น มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ นำกัน ซดน้ำฮ้อนๆ กินกับข้าวสวยก็ได้ กินกับข้าวเหนียวก็ได้จ้า เทน้ำลงไปจ้า น้ำต้มยำแซ่บๆ ซดฮ้อนๆ จ้า นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า